คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยมีความฝันกันไหมครับ ผมมีความฝันว่าสักวันหนึ่งผมจะต้องเป็นนายกครับ และความฝันอีกอย่างหนึ่งของผมนั่นก็คือการเป็นยูทูบเบอร์นั่นเองครับผม เอาเลยครับผมคุณผู้ชมครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า YouTube Life map ที่เราจะได้จำลองสถานการณ์ในการเป็นยูทูบเบอร์ครับผมคุณผู้ชมกด play มาเลยครับ เราจะมาเป็นยูทูบเบอร์กันครับผมสวัสดี Would you like to follow a quick tutorial? No, thank you. คุณผู้ชมครับ ในการที่เราจะเป็นยูทูบเบอร์ในนั้น มันจำเป็นจะต้องมีคนสอนไหมครับ คุณผู้ชม เอาจำเป็นนี่ว่าชิบหายแล้วทำไงวะเนี่ย ก่อนอื่นเลยผมคิดว่าการที่เราจะเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีได้นั้น เราจะต้องมีไมโครโฟนก่อนครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นมาที่ shop ก่อนเลยนะครับผมทำการเลือกซื้ออุปกรณ์ครับ ซื้อไมค์ไปไม่มีคอมแล้วไปอัดกับอะไรวะเนี่ย <laughs> มันจะต้องมี PC ด้วย โอเค ผมจะซื้อไมค์ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผม 500 ดอลลาร์พระเจ้านี่คือไมโครโฟนที่แบบว่าดีกว่าที่ผมใช้อยู่นะครับผมที่ใช้อยู่นี่ตัวละ 300 เองนะคุณผู้ชมนะ กดซื้อมาครับผม Novo ไมโครโฟนกดมา โอเค เรียบร้อยครับผมทีนี้ซื้อไมค์แล้วก็ยังไงต่อเนี่ย ไปที่ไหนต่อ กลับไปที่บ้านเราใช่ไหม เราจะต้องหาบ้านตัวเองให้เจอก่อนนะครับผม นี่หรือเปล่าเนี่ย หลังนี้หรือเปล่าแน่ อ๋อ เราต้องกดสร้างตรงนี้ครับคุณผู้ชม แล้วกด yes ไปนะครับผมเป็นการ teleport มาที่บ้านของตัวเองนะครับทีนี้แหละ เราก็ทำการอัดคลิปได้เลยนะครับผม อัดคลิปเลยมา โอเค แล้วไหนไมค์ที่เราซื้อเมื่อสักครู่นี่ล่ะ เราจะอัดคลิปเป็น map The Murder 2 นะครับ ไปกด yes นะครับผม กด F D อ๋อเขาให้เรากดตามใช่ป่ะ G K J L D H J K โอ้โห my god กดมั่วเลยครับผมเมื่อสักครู่นี้ <laughs> ได้ป่าวะ ทีนี้ก็มาตัดต่อนะครับ อัดเสร็จแล้วเราก็มาตัด 62% my god 72.8 รู้สึกว่าตัดยาก 87.3 ครั้งแรกก็แบบนี้แหละครับผม ทีนี้เราก็อัปโหลดได้เลยนะครับผม ถ่าย 95 ตัดต่อ 74 รวมกันเป็นมากกว่า100นะครับ โอเค รออัปโหลดสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชม My God เราจะได้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว <laughs> บอกครับแม่ครับ ความฝันของผมเป็นจริงแล้ว 100% มาครับผม เป็นไงคุณผู้ชม sub ขึ้นรัวๆ โอ้ my god คลิปแรกนี่คือยอดวิวขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย150 กว่าแล้วครับผม 200ไหม200 up แล้วครับผม sub 42 โอ้ my god นี่เพิ่งคลิปแรกนะครับคุณผู้ชมครับ เราถ่ายต่อเลยไหมถ่ายต่อเลยนะครับ เราจะลงคลิปกันแบบรัวๆนะครับแน่นี่มันช่องคุณภาพจัดๆนะครับ โอเค กดตามไป L โอ้ my god กดผิด กดผิดเป็นไรไหมเนี่ย Amazing กดตามไม่ทันเลยครับผมคุณผู้ชมขึ้นมารัวๆ ตัดมาครับผม 79.2% 79.1 สวยงามคลิปนี้ 74.3 ตัดยากอยู่นะ ในชีวิตจริงว่ายากแล้วในเกมยากกว่าวะ รออัปโหลดครับผมคุณผู้ชมฮะมาดูซิว่าคลิปที่ 2 นี้เราจะได้กี่ sub กันครับผม ยอดวิวขึ้นรัวๆอีกแล้วครับ ตอนนี้พุ่งทะยานสู่ 300 แล้วครับผม 400 ครับ ยอด sub นี่ถึง100ไหมยอดวิว 500 ยอด sub 85 ครับคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าเราจะต้องเติม Energy ด้วยนะ โอเค มานอนตรงนี้นะครับ Energy อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม หลับไปหลับไป 99 100 ตามด้วยการกินอาหารครับคุณผู้ชม มาดูซิว่ากินอะไร โอ้ my god ไข่และเบคอน 1,000 ดอลลาร์ อันนี้คือหมดตัวเลยนะครับผมทั้งตัวมี100ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นน้ำเปล่าขวดเดียวก็พอแล้วนะครับผม น้ำเปล่าได้ energy เท่าไหร่ อ๋อ เดี๋ยวมันต้องดูบวกตรงนี้ด้วยนะครับ บวกค่าความหิวครับคุณผู้ชมฮะ ผมจะกินเป็นตอนนี้ผมขาดค่าความหิว 40 40 โอ้ ไม่มี 500 ตังค์ไม่พอ <laughs> เอาเป็นแอปเปิลลูกเดียวไปก่อนก็แล้วกันนะ โอเค แอปเปิลเสร็จแล้วทีนี้เราก็ต้องมาเล่นเกมต่อครับผมเพิ่มค่าความสุขตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ มาพลังเต็มร้อยแล้วก็อัดคลิปต่อเลย เราจะลงคลิปกันแบบรัวๆนะครับผมในชีวิตจริงนี่คลิปเดียวก็ตายแล้วนะครับ อันนี้ลง 3 คลิปต่อวันเลยครับคุณผู้ชม D G A J H F S D K Supreme yeah boy แล้วก็มาตัดต่อครับ เราจะต้องทำการลงคลิปไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการปลดล็อก map ใช่ป่ะ เมื่อสักครู่นี้มี map ล็อกไว้อยู่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมดูก่อนนะ รอมันอัปโหลดอันนี้เสร็จแป๊บนึงครับ 10,000 subscribe นะครับ เป็นการปลดล็อก map ต่อไปนะครับ Cop and Robber House Simulator 50,000 sub 100,000 sub เป็น Brookhaven นะครับผมไม่ใช่ Brookhaven นะ <laughs> Adopt Us การลิขสิทธิ์จัดๆนะครับ โอเค เดี๋ยวอัปเกรดกันก่อนนะครับ เราจะต้องอัปเกรดอุปกรณ์ของเรานะครับ โดยการที่เราจะต้องไปซื้อเราเตอร์คุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมไปที่ shop เมื่อสักครู่นี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป shop กันครับผมคุณผู้ชมครับ มีร้านขายโทรศัพท์ด้วยครับผม โอ้ my god ขอดูสิ Yo what's up cee zaa Hey yo what's up phone dude My job is to sell phone โอเค What that you want what do จัดมาแจ่มๆครับผม ขอ iPhone ล้ำหน้า 21 เลยมีไหมครับผม ปัจจุบันมัน iPhone 13 ใช่ไหมหรือ 14 วะ ผมไม่ได้ใช้ ผมใช้แต่ Android ครับผมคุณผู้ชมฮะเราจะต้องทำการเก็บให้ครบ 50,000 sub ก่อนนะครับคุณผู้ชมถึงจะสามารถซื้อโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ขอดูสิ โอ้ my god 50,000 sub เราจะได้เครื่องนี้ โนเกีย3310 เอามาทำไมเนี่ยโอ้เครื่องนี้นี่คือตกจากตึก 13 ชั้นก็ไม่แตกนะครับผมโนเกีย3310 มาดูที่ shop กันดีกว่าครับคุณผู้ชมเราจะทำการอัปเกรดอะไรดี เรามีไมโครโฟนแล้วนะครับผมว่าเราต้อง cast เกมแบบเปิดกล้องว่ะ ถึงจะได้นะครับผม อันเนี้ยเงินไม่พอคุณผู้ชม 500 ดอลลาร์นะครับผมทั้งตัวมี360ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย ซื้ออะไรได้บ้าง ขอดูแบบว่าอุปกรณ์นี่ไงเพื่อนเขามาถ่ายเฮ้ยโยขอออกกล้องด้วยขอออกกล้องด้วยเอ้ยโยซ่าสวัสดีครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมอ้าวไปซะแล้ว
A few moments later.
คุณผู้ชมครับผมเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ยกชุดเลยนะครับผมทั้งไมโครโฟน PC มอนิเตอร์คีย์บอร์ดนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าคลิปนี้เราจะได้กี่ sub กี่วิวครับผมบอกเลยว่ารับรองถึง 50,000 อย่างแน่นอนนะครับขาดอีกแค่ 8,000 เท่านั้นเองครับผมคุณผู้ชมฮะอุ้ยกดไม่ทันเลยอ่ะเอาใหม่ได้ไหมอ่ะเอาใหม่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 ถ่ายใหม่ดีกว่าคลิปไหนใช้ไม่ได้ก็ลบทิ้งไปแล้วก็กดถ่ายใหม่ครับผม สวยงามก็ 8.4 อัพโหลดเสร็จแล้วมาดูสิว่าได้กี่ sub กี่วิวกันครับคุณผู้ชมมาโอ้โหยอด sub นี่คือ <laughs> ดูสิ10,000 sub ไหม เกือบถึง 10,000 ครับผมส่วนยอดวิว 55,000 ครับแล้วตอนนี้ 50,000 subscribe เป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมไปเราไปซื้อโทรศัพท์มือถือกันดีกว่าเพราะว่าปลดล็อกได้แล้วไงเมื่อสักครู่นี้มาแล้วเพื่อนฉันมาเอาโนเกีย3310ที่จองไว้เมื่อสักครู่นี้ไง ราคา 50,000 เดี๋ยวนะโนเกียทำอะไรได้วะเนี่ย3310มันมีกล้องเหรอ ผมจะต้องซื้อตรงนี้ใช่ปะนี่ไงอ๋อได้แล้วพอคุยเสร็จปุ๊บก็จะได้เลยนะครับเอาไว้เซลฟี่ตัวเอง เฮ้ยใช้3310ไหนกล้อง <laughs> มันไม่มีกล้องอ่ะแล้วมันจะถ่ายยังไงเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะลองถ่าย vlog ดูนะครับอ๋อคุณผู้ชมโดยการกดคลิก ปุ๊บก็จะเป็นการถ่ายเลยนะครับ เอาทำไมเงินไม่ขึ้นน่ะเฮ้ย yo what's up ผม cee zaa ครับผมในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ชายหาดข้างบ้านผมครับผมบอกเลยสวยมากๆนะครับคุณผู้ชมนี่บรรยากาศให้ดูด้านหลังเป็นไงมีเรือยอชต์ด้วยอ๋อคุณผู้ชมนี่ไงขึ้นอยู่นะครับผมยอดเงินกับยอด sub แต่ว่าขึ้นช้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไปเรากลับไป cast เกมกันต่อดีกว่าครับเราปลดล็อก map ถัดมาได้แล้วครับ House Simulator ไหนขอดูซิว่าเล่นยังไงเหมือนเดิมเลยครับผมกดตามเขาบอกนะครับคุณผู้ชมมา <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะโอเค perfect มาดูคอมเมนต์กันบ้างนะครับผมคุณผู้ชมนะ XD I love it ไม่ตลกอ่ะฉันเผลอหลับไปโอ้ my god คลิปมันจะต้องน่าเบื่อขนาดไหนเนี่ยคนดูหลับนะครับคุณผู้ชม เย้ ผมได้โล่100,000 subscriber แล้วครับผมเย้เย้เย้ ตะโกนให้ลั่นตึกไปเลย โลกจะได้รู้ว่าเรา100,000 sub แล้วครับคุณผู้ชมมาทีนี้ครับผม เดี๋ยวนะ เอาโล่ออกมาไม่ได้เหรอ ไหนรู้เราว่าอยากติดไว้ข้างฝาบ้านตรงนี้อ๋อคุณผู้ชมผมรู้วิธีที่เราจะเอาโล่ออกมาแล้วนะครับผมให้เรากดสร้างตรงนี้นะครับผมจากนั้นกดตรงนี้นะครับแล้วก็ award นี่ play button นะครับผม มาจงออกมาโล่เอาโล่มาแปะข้างฝาบ้านเอาอ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเคโล่เป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมีแท่นวางให้ด้วย เราจะ ตั้งตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมเราสามารถตกแต่งบ้านได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมผมเพิ่งรู้นะครับเอาไว้มุมนี้ดีกว่า หันหน้ามาทางนี้ เวลา cast เกมเสร็จจะได้แบบชื่นใจนะครับผมตั้งไว้ตรงนี้แหละนี่ไงพอ cast เกมปุ๊บก็จะได้เห็นโล่อยู่นี้นะครับคุณผู้ชมเราตกแต่งบ้านของเราเพิ่มดีกว่าครับผมจะซื้อโซฟามาเพิ่มก็แล้วกันนะครับผมจะได้แบบว่ามีที่นั่งสบายๆเผื่อแขกไปใครมาอะไรแบบนี้นะครับ 1,000 ดอลลาร์มาเลยครับผมการวางโซฟาที่ดีนั้นเราจะต้องต้อนรับแขกนะครับคุณผู้ชมฮะโดยการวางไว้หน้าประตูตรงนี้ครับผมหันอีกทางนึง มันจะต้องหันทางนี้นี่วางตรงหน้าประตูเลยนะครับผมแขกมาหาปุ๊บเปิดปุ๊บนั่งปั๊บเลยอะไรแบบนี้ครับผมว่าถึงเวลาที่เราจะต้องอัปเกรด Wi-Fi ของเราแล้วครับคุณผู้ชมฮะในระหว่างทางที่เดินไปก็ต้อง vlog ไปด้วยนะครับผมถ่ายวิดีโอไปด้วยครับจะได้เงินกับได้ยอดวิวนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงยอด sub ด้วยครับคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเป็นไงข้างบนน่ะเราก็ถ่ายไปอ่ะมาถึงแล้วครับผมตรงนี้เราจะต้องใช้ gem นะครับเรามีอยู่175 gem เปิดได้กล่องเดียวใช่ป่ะกล่องนี้100 gem โอเคกดซื้อมา random ครับได้อะไร เราได้ jukebox มันคือ Wi-Fi ระดับอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูสิเฮ้ยมี epic ด้วยว่ะ 2% คุณผู้ชมเราเตอร์ไฟโอ้ยเราได้อันดีอยู่คุณผู้ชมครับผม 3% เป็นระดับ rare นะครับผมทีนี้แหละบอกเลยว่าอัปโหลดคลิปปูดปาดแน่นอนนะครับเพราะว่าเน็ตเราแรงยังไงล่ะดูซิว่าเราจะจัดไมค์ตัวไหนดีนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นบูเยติ 13,000 69,000นี่ผมต้องตัวนี้นะครับ Hyper Y ไมโครโฟนนะครับผมชื่อจริงๆมันคือ HyperX นะครับคุณผู้ชมมา <laughs> Hyper Y นะครับอันนี้เป็นตัวเดียวที่ผมใช้ในชีวิตจริงเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ 69K นะครับผมหรือว่า 69,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมตัวนี้ครับในชีวิตจริงไม่ถึงนะครับคุณผู้ชมฮะมาครับผมคุณผู้ชมครับเรามาทดลองใหม่ๆที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อสักครู่นี้กันดีกว่าครับผมว่าจะเสียงไพเราะสนอหูสักแค่ไหนนะครับผมพร้อมกับการปลดล็อก map ใหม่ได้แล้วตอนนี้ Block Heaven นะครับผมมา cast เกมนี้กันดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมต้องชอบอย่างแน่นอนเพราะว่าใครๆก็ชอบเล่น Block Heaven ยังไงล่ะโอเคสวยๆได้อยู่ wonderful แล้วก็มาตัดต่อครับผมการตัดต่อของเราในครั้งนี้จะต้อง 90 ทั้ง 3 ช่วงอย่างแน่นอนอุ้ย 97.7 ครับผมสวยงามฮึบได้อยู่ 85.7 ฮึบ 70.9 โอเคไม่เป็นไรได้อยู่ครับผมคุณผู้ชมฮะถ่ายก็ 18 นะครับผมตัดต่ออีก 86% มาดูซิว่ายอด sub ในครั้งนี้ 200,000 ไหมครับคุณผู้ชมฮะผมว่า 200,000 up อย่างแน่นอนเลยว่ะ อีกนิดเดียวครับผมคุณผู้ชมฮะได้ยอดวิวเยอะมากเลยนะครับ 140,000 ครับผมคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปถ่าย vlog กันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะครับผมเราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับเอาเลยครับผมตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกนะครับบริเวณชายหาดข้างบ้านของผมบอกเลยว่าสวยงามมากบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมฮะดูสิคุณผู้ชมเห็นเขาคนนั้นไหมเขาคนนั้นกำลังจะลงไปเล่นน้ำแล้วนี่ไง แล้วเขาก็เปลี่ยนใจไม่เล่นน้ำกลับไปดีกว่าเพราะว่าเขาลืมเอากางเกงว่ายน้ำมานะครับคุณผู้ชมส่วนเรานั้นกระโดดลงน้ำได้เลยครับผมเพราะว่าเราเป็นฟลามิงโก้ว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมเงี้ยเฮ้ยคุณผู้ชมผมรู้แล้วว่าวิธีการที่เราจะได้เพชรตรงนี้มานะครับผมนั่นก็คือการถ่ายแบบนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมคอยดูนะเราจะได้เพชรแบบเนี่ยดูดิได้เร็วมากเลยอ่ะถ้าเราทำคลิปหนึ่งได้ประมาณ4ประมาณ5นะครับผมนะแต่ว่าผมว่ามันช้าเราทำแบบนี้ดีกว่า ได้เลยชัวร์ๆนะครับผมได้น้อยแต่ 100% นะครับ
5 minutes later.
คุณผู้ชมครับ1 ล้าน subscriber มันเป็นเวลาที่ยาวนานมากครับผมคุณผู้ชมกว่าเราจะมาถึง1ล้าน sub ได้เนี่ยคุณผู้ชมฮะซึ่งปัจจุบันในชีวิตจริงนะครับยังไม่ถึง 100,000 ในเกมโดดข้ามมา1ล้านแล้วนะครับผมใหญ่กว่าโล่เงินนิดนึงนะครับเอาเลยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับใน map YouTube Life นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยกับผมด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะเล่น map นี้ลิงก์ map อยู่ใต้ description นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับเย้วู้ออกไปถ่าย vlog ต่อดีกว่า โอ้อะไรเนี่ยมีสู้กับบอสได้ด้วยเหรอโอเคยิงยิงยิงเอา สู้ปุ๊บตายปั๊บเลย